สี่เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาลดไขมัน ยาลดไขมันในเส้นเลือด เรื่องควรรู้สี่เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาลดไขมันเรื่องควรรู้ ยาลดไขมัน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะวันนี้ ทางช่องของเราขอนำเสนอสุขภาพเรื่องน่ารู้สำหรับทุกท่านให้มีสุขภาพที่ดีกันนะคะ และเป็นความรู้ดีๆที่ทุกท่านควรรู้นำมาฝากกันค่ะ เพื่อนำไปดูแลตัวท่านเองและดูแลคนที่ท่านรักได้ด้วยนะคะ แนะนำสี่เรื่องที่ทุกท่านอาจยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาลดไขมันในเส้นเลือดค่ะซึ่งบางท่านกำลังรับประทานอยู่หรือคุณพ่อคุณแม่กำลังรับประทานอยู่เพื่อนำไปดูแลหรือบอกต่อด้วยนะคะ เป็นเรื่องน่าสนใจ และจำเป็นสำหรับหลายๆคนมากค่ะ และหลายท่านควรทราบค่ะ ยาลดไขมันในเส้นเลือด ในปัจจุบันพบว่าคนเป็นไขมันในเลือดสูงเพิ่มมากขึ้นซึ่งวิธีการรักษานอกจากควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วการรับประทาน ยาลดไขมัน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดลงมาให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ซึ่งมีหลายคนกังวลและมีคำถามมากว่าการรับประทาน ยาลดไขมันจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไรทำให้ไตเสื่อมไตวาย หรือเปล่า จะหยุดยาได้ไหม และถ้ามีผลข้างเคียงจะแก้ไขอย่างไร ดังนั้นวันนี้คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้จึงนำเสนอสี่ข้อนี้เป็นเรื่องยาลดไขมันยาลดไขมันในเส้นเลือดเป็นประโยชน์มากกับทุกท่านมีดังนี้ค่ะ หากท่านเห็นว่าคลิปวิดีโอเรื่องนี้ มีประโยชน์ ขอฝากกราบทุกท่านกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ยาลดไขมันเรื่องควรรู้ข้อหนึ่งยาลดไขมันไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมเพราะหลายคนที่รับประทาน ยาลดไขมัน เป็นประจำต่อเนื่องยาวนานเป็นกังวลกับผลข้างเคียงเหล่านี้ค่ะ โดยยาลดไขมันนี้เป็นยากลุ่มสแตตินซึ่งการรับประทานติดต่อกันนานๆสองปีสามปีไปเรื่อยๆกลัวว่าจะทำให้ไตเสื่อมไตวายหรือไม่ ซึ่งจากการวิจัยศึกษาพบว่ายาลดไขมันไม่ทำให้ไตเสื่อมค่ะ เพราะว่ายาสแตตินขับออกไปทางไตเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นจึงรับประทานยาลดไขมันตามที่คุณหมอสั่งได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องไตเสื่อมไตวายนี้อีกต่อไปค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่รับประทานยาลดไขมันนานๆ แต่ปล่อยให้ร่างกายของเรามีไขมันหรือมีคอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงมากเป็นเวลานานๆก็จะส่งผลทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เร็วกว่าคนปกติซะอีกด้วยค่ะ ดังนั้นแนะนำนะคะ ไม่ต้องกังวลจึงให้รับประทานยาลดไขมันนี้ตามคุณหมอสั่งมาได้เลยค่ะ ต่อไป ข้อสอง ยาลดไขมันช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ค่ะ เรื่องนี้ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ หลายคนไม่ทราบคิดว่า ยาลดไขมันมีสรรพคุณเพียงแค่ลดไขมันในเลือดเพียงอย่างเดียว แต่จากข้อมูลการศึกษาพบว่า ยาลดไขมันในเส้นเลือดมีสรรพคุณหลายอย่างคือนอกจากลดไขมันตัวเลวในเส้นเลือดได้แล้ว ยังช่วยเพิ่มไขมันตัวดีในเส้นเลือด ให้เราได้อีกด้วยค่ะ นั่นคือ เอช ดี แอล ค่ะ และยาลดไขมันในเส้นเลือดยังมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบของเส้นเลือด ช่วยลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ดีมากๆเลยอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเป็นเหตุผลที่หลายคนสงสัยว่าทำไมตนเองไขมันในเลือดของเราไม่สูงเลย แต่ทำไมคุณหมอถึงจ่ายยาลดไขมันมาให้ ซึ่งบางคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมัน โรคไต หรือโรคตับต่างๆ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจในอนาคตได้ ดังนั้นการรับประทานยาลดไขมันในเส้นเลือดซึ่งก็เป็นการป้องกันการเกิดโรคหัวใจในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ ต่อไป ข้อสาม ยาลดไขมันทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ ข้อนี้บางคนทราบแล้วนะคะว่าผลข้างเคียงของการรับประทานยาลดไขมันในกลุ่มสแตตินมีโอกาสทำให้ปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อาจเป็นบางคนเท่านั้นที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อแต่ก็ไม่ใช่เรื่องอันตรายใดๆค่ะ เพราะไม่ใช่ว่า รับประทานยาไปแล้วจะปวดกล้ามเนื้อตลอดคือสามารถหยุดยาแล้วอาการปวดก็จะหายไปค่ะและขอบอกทุกท่านว่า ในปัจจุบันนี้มียาลดไขมันในกลุ่มสแตตินหลายตัวมากๆค่ะ ฉะนั้นถ้าเรารับประทานยาไปแล้วมีอาการปวดกล้ามเนื้อให้รีบกลับไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็อาจจะพิจารณาลดปริมาณยาลดลงหรือว่าเปลี่ยนชนิดยาเป็นตัวอื่น ซึ่งมีหลายชนิดมากๆเลยค่ะเป็นยาในกลุ่มลดไขมันค่ะ ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนยาอาการปวดกล้ามเนื้อก็จะหายไปได้เองค่ะเพราะฉะนั้นไม่ควรหยุดยาเองนะคะ ถ้ามีอาการข้างเคียงคือเช่นถ้าปวดกล้ามเนื้อก็ไปหาคุณหมอบอกคุณหมอพิจารณาปรับยาเปลี่ยนยาได้ค่ะต่อไป ข้อสี่ยาลดไขมันสามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะซึ่งข้อนี้หลายคนกังวลค่ะเวลาคุณหมอจ่ายยาลดไขมันมาให้กินก็ไม่กล้ากินเพราะว่ากลัวว่าเวลาเริ่มยาไปแล้วจะต้องรับประทานยาไปตลอดชีวิตเป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ เพราะเราสามารถที่จะหยุดยาลดไขมันได้ค่ะโดยเมื่อรับประทานยาลดไขมันร่วมกับการควบคุมอาหารและออกกำลังกายทำให้ไขมันในเลือดของเราลดลงลงเรื่อยๆพอไปติดตามอาการกับคุณหมอคุณหมอจะค่อยๆลดยา ยาลดไขมันลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วเช่นอาจเหลือหนึ่งเม็ดหรือครึ่งเม็ดต่อการรับประทานหนึ่งวันประมาณนั้นค่ะและก็สามารถที่จะหยุดยาได้เป็นลำดับ ลำดับต่อไปได้ค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อคุณหมอ ให้หยุดยาแล้วต้องติดตามอาการหรือติดตามผลเลือดกับคุณหมอต่อไปอีกทุกสามเดือนหรือหกเดือนเพื่อเจาะเลือดตรวจดูผลเลือดทุกๆระยะระยะนะคะ ดูซ้ำระดับไขมันในเลือดว่าเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเจาะดูผลเลือดแล้วพบว่าไขมันในเลือดของเราไม่สูงก็หยุดยาต่อไปได้แต่ทางตรงกันข้ามเมื่อเจาะดูผลเลือดแล้วผลเลือดพบว่าระดับไขมันในเลือดของเราพุ่งสูงขึ้นมาอีกก็คงต้องรับประทานยาลดไขมัน ต่อไปอีกค่ะแต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดและผู้ที่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบซึ่งทั้งสองกลุ่มโรคนี้จะไม่สามารถหยุดยาลดไขมันค่ะ เพราะอย่างที่กล่าวไปแล้วว่า ยาลดไขมันไม่มีฤทธิ์ในการลดไขมันเพียงแค่อย่างเดียวแต่ยาลดไขมันยังช่วยป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำของโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง ได้ด้วยค่ะดังนั้นขอให้ทุกท่านลองเช็คตัวเองดูว่าถ้าเราไม่มีโรคหัวใจ หรือโรคหลอดเลือดอะไรนี้ก็สามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องทานยาลดไขมันไปตลอดชีวิตค่ะ ดีใจด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ต้องคอยติดตามอาการไปด้วยทุกสามเดือนถึงหกเดือนอย่างที่กล่าวมาแล้ว ด้วยนะคะ และแต่ถ้าเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆก็ไม่สามารถหยุดยาลดไขมันค่ะ สรุปนะคะนี้คือสี่เรื่องที่ควรต้องรู้เกี่ยวกับยาลดไขมัน ในเส้นเลือดค่ะ ข้อหนึ่ง ยาลดไขมัน ไม่ทำให้ไตเสื่อมข้อสอง ยาลดไขมัน ป้องกันโรคหัวใจได้ข้อสาม ยาลดไขมัน มีผลข้างเคียงคือปวดกล้ามเนื้อเราสามารถหยุดยาหรือปรับเปลี่ยนยาได้ค่ะ ข้อสี่ เราสามารถหยุดยาลดไขมันได้เมื่อไขมันในเลือดของเราลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติยกเว้นคนเป็นโรคหัวใจโรคเส้นเลือดสมองเท่านั้นที่ไม่อาจหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ อย่างไรก็ตามเรื่องวันนี้คือ เรื่องที่หลายท่านยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาลดไขมัน นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าท่านเข้าใจมากขึ้นแล้วจึงไม่ต้องกังวลในการรับประทานยาชนิดนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดเราสามารถ รับประทานยาตามคุณหมอสั่งมาได้เลยค่ะ และต้องไม่ลืมควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและไขมันในเลือดไม่สูงค่ะ ท้ายนี้หวังเป็นประโยชน์กับทุกท่านตัวของท่านเองและคนที่ท่านรัก อย่าลืมบอกต่อส่งต่อให้คนที่ท่านรักทราบด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีสุขภาพแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะ สาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ